การประเมินครูดีในดวงใจ ผู้รับการประเมิน นางสาวศิริพรรณ คุณพระเนตร ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านมะโบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเคมี ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะครุศาสตร์ สาขาหลักสูตรและการเรียนการสอน บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 3 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2560 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านมะโบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย
และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
อายุราชการ 4 ปี 5 เดือน พฤติกรรมและเหตุผลที่เสนอให้ได้รับการสรรหา และคัดเลือกในโครงการครูดีในดวงใจ ด้านจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาต่อผู้เรียน คอยส่งเสริมสนับสนุน ดูแลและช่วยเหลือผู้เรียนอยู่เสมอ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียนและผู้อื่น รักษาระเบียบวินัย วางตนให้เหมาะสม ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ มีความศรัทธาในวิชาชีพครู และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ยกย่องเชิดชู และภาคภูมิใจในวิชาชีพของตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนครู และชุมชนอย่างสร้างสรรค์ และเป็นผู้นำในการอนุรักษ์พัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรม ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพ โดยการศึกษาหาความรู้จากการประชุม อบรม และสัมมนา นำความรู้ที่ได้มาใช้ในการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และงานในองค์กรให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพ มีความตั้งใจและเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน ได้แก่ นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคคลภายนอกที่เข้ารับบริการด้วยความเต็มใจ ได้รับเชิญเป็นวิทยากร ติวเข้มเติมเต็มความรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ เอ็นเน็ต ของนักศึกษา การศึกษานอกโรงเรียน อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ครูมีความรู้ ความสามารถในการออกแบบ และจัดทำหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ดี จะสามารถทำให้ผู้เรียนผ่านกระบวนการเรียนรู้ และตรงต่อความต้องการของผู้เรียน ภายใต้หลักสูตรสถานศึกษา มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อผู้สอน รักการเรียน มีความสนุกสนานในการเรียน ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้ นำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง จัดกิจกรรมที่หลากหลาย กระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติ เพื่อให้มีประสบการณ์และนำความรู้ที่ได้มาใช้ในชีวิตประจำวัน มีการใช้สื่อและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เช่น ใบกิจกรรม ใบความรู้ แบบฝึกทักษะ การทดลอง การสืบค้นข้อมูล แหล่งเรียนรู้ สื่อทำมือ สื่อจากคอมพิวเตอร์ โดยใช้โปรแกรมนำเสนอผลงาน ที่มีความสอดคล้องกับเนื้อหามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ วัดและประเมินผลด้วยวิธีที่หลากหลาย ศึกษาและให้เลือกใช้เครื่องมือที่มีความเชื่อมั่น เที่ยงตรง ประเมินตามสภาพจริง และนำข้อมูลจากการวัดและประเมินผลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อสนองจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 และนโยบายของโรงเรียน ได้แก่ การวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้อย่างมีความสุข และความปลอดภัยของผู้เรียน สร้างบรรยากาศที่ดี เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข สภาพแวดล้อมภายในห้องเรียน สวยงาม สะอาด สว่าง จัดที่นั่งเรียนให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน มีโทรทัศน์ขนาดใหญ่ ผู้เรียนสามารถมองเห็นอย่างทั่วถึง มีการจัดป้ายนิเทศ ตกแต่งห้องเรียน ด้วยผลงานนักเรียนเป็นประจำและสม่ำเสมอ มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียน นำไปสังเคราะห์หาแนวทาง วิธีการเพื่อพัฒนาผู้เรียน โดยการประเมินพฤติกรรมผู้เรียนในด้านต่างๆ นำไปสู่การวิจัยในชั้นเรียน การศึกษารายกรณี การมอบทุนการศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ การใช้หลักธรรมาภิบาลในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานโดยใช้หลักคุณธรรม มีความโปร่งใส ยุติธรรม และเป็นไปด้วยความถูกต้อง ตามระเบียบของทางราชการ มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงาน ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานเชิงประจักษ์จากการปฏิบัติหน้าที่ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2562 นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2562 3 ปีอย่างต่อเนื่อง ครูมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้แก่ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดมารยาทงามอย่างไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2561 ครูผู้สอนนักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2562 3 ปีอย่างต่อเนื่อง